โอกาสฉลองขบวนการเศรษฐกิจแบบฟรานเชสโก สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเน้นย้ำเยาวชนว่า เศรษฐกิจจะต้องโอบอุ้มผู้ยากไร้เหมือนอย่างนักบุญฟรังซิส เช้าวันเสาร์ที่ 24 กันยายน เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จยังเมืองอัสซีซีเพื่อเข้าร่วมในงานฉลองวันสุดท้ายของขบวนการเศรษฐกิจแบบฟรานเชสโก ซึ่งในงานนี้มีนักเศรษฐศาสตร์รุ่นเยาว์และผู้ประกอบการจำนวนมากจากกว่า 120 ประเทศทั่วโลกมารวมตัวกันกว่าพันคน โอกาสนี้พระองค์ทรงเรียกร้องเยาวชนในขบวนการให้ทำงานเพื่อความยั่งยืนของสังคม ความสัมพันธ์ และจิตวิญญาณ และให้ตระหนักถึงเสียงร้องของผู้ยากไร้และเสียงเรียกของโลกใบนี้ พระองค์ตรัสว่า เยาวชนที่รัก โปรดปล่อยให้ความคิดและความฝันของลูกอุบัติขึ้น และนำมันไปสู่โลก ไปสู่พระศาสนจักร และไปสู่เยาวชนคนอื่นๆ เพื่อเป็นประกาศกและเป็นความงดงามที่ลูกสามารถทำได้โดยผ่านทางมัน ลูกๆมิใช่อนาคต หากแต่ลูกคือปัจจุบัน เป็นอีกปัจจุบันหนึ่งที่ตอนนี้โลกต้องการความกล้าหาญของลูก สำหรับขบวนการเศรษฐกิจแบบฟรานเชสโก คือขบวนการระหว่างประเทศของบรรดาเยาวชนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ ผู้ประกอบการ และผู้กระทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ที่เข้าร่วมในกระบวนการของการสานเสวนาอย่างครอบคลุม เป็นเยาวชนที่สดใสเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกและมุ่งสู่เศรษฐกิจแบบใหม่ ซึ่งหลังการแพร่ระบาดใหญ่ของโควิด -19 ที่ดำเนินมาเป็นเวลา 2 ปี และหลังความเจ็บปวดอย่างมหันต์ที่โลกต้องเผชิญ วันนี้พวกเขาจึงมารวมตัวกันในอัสซีซีอย่างกระตือรือร้น เพื่อฉลองและเพื่อแผ่ขยายขบวนการ โอกาสนี้สมเด็จพระสันตะปาปาทรงมอบพระโอวาทให้กับพวกเขาบรรดาเยาวชนคนหนุ่มสาวที่เข้าร่วมในขบวนการเศรษฐกิจแบบฟรานเชสโก โดยทรงเริ่มด้วยถ้อยคำเหล่านี้ที่เป็นการให้กำลังใจแก่พวกเขา
Carissime e carissimi giovani, buongiorno.
พระองค์ตรัสว่า เมื่อเยาวชนคนหนึ่งพบเห็นกระแสเรียกแบบเดียวกันกับของเขาใน ตัวเยาวชนคนอื่นๆ
Saluto tutti voi
และสัมผัส
che siete venuti, che avete avuto la possibilità di essere qui,
นี้ก็เกิด ขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับเยาวชนคนอื่นๆอีกนับร้อย
ma anche
หรือแม้แต่จะ
vorrei salutare tutti coloro che non
เป็นหลายๆ พันคน เมื่อนั้นเองสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็
sono potuti arrivare qui,
สามารถเกิดขึ้นได้
sono rimasti a casa. Un ricordo a tutti.
Ma grazie a Dio voi ci siete,
จากนั้นพระองค์จึงทรงเตือนใจพวกเขาว่า
non solo ci sarete domani, no, oggi ci siete, oggi.
สามารถจะเปลี่ยนแปลง โลกให้ดีขึ้นได้พระองค์ตรัสว่า
Voi non siete soltanto
พวกเธอเยาวชนคนหนุ่มสาวทั้งหลาย
non ancora, siete già,
อาศัยความช่วยเหลือจากพระเจ้าพวกเธอก็จะรู้ได้ว่าพวกเธอ
siete presenti.
จะต้องทำอะไร
Un'economia che si lascia ispirare dalla dimensione profetica
บ้าง และพวกเธอก็สามารถจะทำ มันได้
si esprime oggi in una visione nuova dell'ambiente e della terra,
ซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ ผ่านมาเยาวชนก็เคยทำสิ่งนี้มาก่อน
nell'abbandono delle fonti fossili di energia,
แล้ว คนรุ่น ก่อนๆได้ทิ้งความ
di accelerare lo sviluppo di fonti
มั่งคั่งอันมากมายไว้ให้เราบรรดาเยาวชนคนหนุ่มสาวทั้งหลาย
a impatto zero o positivo.
แต่เราก็ไม่รู้จักวิธีที่จะปกป้องโลก และรักษาไว้ซึ่งสันติสุข
E poi dobbiamo...
ดังนั้นเราเยาวชนจึงได้รับการเรียกร้องให้เป็นช่างฝีมือและเป็นผู้สร้าง บ้านส่วนรวมของเรา
Non mi sono fermato per cercare l'applauso, che avevo bisogno di respirare, no? E poi dobbiamo accettare il principio etico universale,
ต่อมาพระองค์ยังทรงเน้นย้ำถึงแบบอย่างของการเป็นประกาศกซึ่งเป็น จุดรวมของเศรษฐกิจแบบฟรานเชสโก
che però non piace, che i danni vanno riparati.
และทรงยืนกรานถึงความจำเป็นที่จะต้องมีวิสัยทัศน์แบบใหม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและโลก
Questo è un principio etico universale. I danni vanno riparati.
ซึ่งนอกจากความยั่งยืนของระบบนิเวศ แล้ว พ
Se siamo cresciuti abusando del pianeta e dell'atmosfera,
ระองค์ยังทรงเรียกร้อง ความสนใจไปยังความยั่งยืนในมิติด้านสังคม
oggi dobbiamo imparare a fare anche sacrifici
ความสัมพันธ์และจิตวิญญาณ ด้วยพระองค์ตรัสว่า
negli stili di vita ancora insostenibili.
สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการรับรู้
Altrimenti saranno i nostri figli, i nostri nipoti a pagare il conto,
เสียงร้องของผู้ ยากไร้ที่อยู่ในเสียงเพรียกของแผ่น ดินโลก
un conto che sarà troppo alto e troppo ingiusto.
และเกี่ยวข้องกับการเก็บรักษาผู้ยากไร้ไว้ใน จิตใจเสม
Io sentivo un scientista molto importante,
อ ดังนั้นจงสร้าง ความสัมพันธ์
saranno i figli e i nipoti a pagare il conto, un conto che sarà troppo alto e troppo ingiusto.
เพื่อเอาชนะการขาดแคลนความสุขในโลกสมัย ใหม่ และยอมรับด้วยว่าต้นทุนฝ่าย
Occorre un cambiamento rapido e deciso.
จิตวิญญาณจะต้องมาก่อนและสำคัญกว่าต้นทุนทางเศรษฐกิจ
Questo lo dico sul serio, eh? Conto su di voi. Conto su di voi. Per favore,
จากนั้นพระองค์ทรงนึกย้อนไปถึงความรักของนักบุญฟรังซิสที่ทรงมีต่อผู้ยากไร้
non lasciateci tranquilli, dateci l'esempio.
ทรงยืนยัน
E
ว่าเศรษฐกิจแบบฟรานเชสโกจะต้องเคารพ
io vi dico la verità, per vivere su questa strada
รัก
ci vuole coraggio.
และใส่ใจในตัวผู้ยากไร้ในตัวของผู้ยากจน
E alcune volte
ทุกคน
ci vuole un pochettino di
และ ในตัวของทุกผู้คนที่เปราะบางและอ่อนแอ
eroicità. Ho sentito
สิ่งนี้ไม่ได้หมายถึงการทำงานเพื่อผู้
in un incontro un ragazzo
ยากไร้เท่านั้น หากแต่ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจด้วย
25enne, industria, che non sapeva bene cosa fosse.
เราไม่ จำเป็นจะต้องโอบรับความยากจนแบบ
Quando ho studiato cosa doveva fare,
เดียวกันกับที่นักบุญฟรังซิสท่านทำ แต่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจเพื่อที่จะต่อสู้กับความ
senza lavoro, in condizioni di lavorare, ha rifiutato,
ทุกข์ยากที่ผู้คน
perché lì si fabbricavano le armi.
ต้องเผชิญ
Questi sono gli eroi di oggi, questi.
La sostenibilità poi è una parola a più dimensioni.
ที่สุดพระองค์ ทรงสรุปพระโอวาทด้วยคำแนะนำ3 ประการสำหรับ
Sostenibilità.
เยาวชนคนหนุ่มสาวเพื่อที่จะก้าวต่อไป
Oltre a quella ambientale ci sono anche le dimensioni sociale,
พระองค์ทรงเชื้อเชิญพวกเขาให้มองดูโลกด้วยสายตาของผู้ที่ยากจนที่สุดในหมู่ผู้ยากไร้
relazionale e spirituale. Quella sociale incomincia lentamente ad essere riconosciuta.
เพื่อ จดจำเขา
Ci stiamo rendendo conto che il grido dei poveri è il grido della terra.
ผู้ที่ทำงาน ด้วยมือทั้งสองข้าง และจดจำความสำคัญในงานของ พวกเขา
Lui, quel figlio unigenito, si fece carpentiere, dona loro la gioia di trasformare il mondo con l'amore,
และเพื่อนำความคิดของพวกเขา ลงไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
con l'ingegno e con le mani. Amen. E grazie tante.